คือมันไม่ถูกนะคะ การครองชีพนะมันไม่ถูกเนาะ อยู่ที่ต่างประเทศนะ เงินเดือนแค่นั้นนะไม่พอกินนะ <laughs> อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เงินเดือนแค่ สามพัน ห้าพัน นะคะ ของคนทำงานเนาะ นอกจากว่า เออ คนที่แบบเดินทางบ่อยๆ เดินทางบ่อยๆ จะได้เงิน ก็จะได้เงินเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในระดับสูงนะคะ แต่มันจะ มันจะเสียเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ คุณจะไม่ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวเลยนะคะ ถึงคุณจะอยู่บ้านหลังใหญ่แค่ไหนนะคะ ขับรถคันหรูๆหราๆนะคะ เงินเดือนเยอะนะคะ เป็นหัวหน้าบริษัท คือ คือสิ่งที่ไม่ได้คือไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ไม่ได้อยู่กับลูก ไม่ได้อยู่กับเมียนะคะ <laughs> สิ่งที่ได้รับนะคะ เมียก็ เออ อยู่สุขสบายนะคะทุกคน แต่ผัวก็เดินทางบ่อย <laughs> แต่ผัวก็เดินทางประชุมบ่อยๆนะคะทุกคน <coughs> ผ่านมาแล้วนะคะ จุดจุดนั้น ขอบคุณมากนะคะคนฝนเริ่มมาเลยเด้อ ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็แค่ หาเงินแล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ หาเงินท่องเที่ยว ทำงานบ้าง ทำงานบ้างนะ <laughs> ไม่ ไม่ทำก็ได้กิน ทำก็ได้กิน ชีวิตเรียบง่ายนะคะ เรียบง่าย สบายสบาย สบายสบายนะคะ อยู่แบบ อยู่แบบพอเพียงแล้วก็เพียงพอนะคะทุกคน เห็นไหม มืดมาแล้วนะคะ สีเย็นเย็นมาแล้ว ลมสีเย็นเย็นมาแล้ว ลมวอยๆนะคะทุกคน ลมวอยวอยยืนใจลอยกินหอดผู้เบา ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ โอ้ย แบบ หน้าแบบ อื้อหือ ขึ้นกับ YouTube นี่แบบโอ้โหสีไม่สวยเลยนะคะ <laughs> เหมือนพี่มิตรเหมือนพี่มิตรพูดเมื่อเช้านี่นะสีมันไม่สวยเลยอะ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแต่งตัวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะทำสวนเสร็จแล้วนะคะ ทุกอย่างเสร็จแล้วทีนี้ไป อนามัยเจ้าของก่อนนะคะทุกคน ไม่ให้เห็นหน้านะคะ เที่ยวให้สนุกค่ะน้องแพทนะคะ บ้านเราสบายๆนะคะทุกคน มันคึกคืนดีนะ แต่อยู่ต่างประเทศนี่ว้าย ความสุขของคนอยู่ต่างประเทศก็คือการที่ได้พักผ่อนนะคะ <laughs> คือการได้พักผ่อนและไม่ไปไหนนะคะ เออเราเผลอหลับไปเธอ <laughs> ไปไม่ปลุกเราเลย <laughs> เราจะลงแล้วค่ะเราจะลงแล้วนะขอบคุณมากนะคะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบายนะคะเออแต่ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย คือแบบหน้าสดมากนะคะ สดสดสดนะคะ อืม บ๊ายบายค่ะ เอ็นเอ็นโทรศัพท์ก่อนนะ บ๊ายบาย